หลุยส์ ดิอาซแสดงความสนใจอยากย้ายหนีหงส์แดงโดยจุดหมายปลายทางก็คือการเล่นให้บาร์ซ่า แต่คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะหงส์แดงตั้งค่าตัวนักเตะเอาไว้ถึง 87 ล้านยูโร ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้าบุญทุ่มจะจ่ายได้ ก่อนหน้านี้หลุยส์มานูเอลพ่อของดิอาซจุดประเด็นร้อนเรื่องอนาคตของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนว่า อดีตสตาฟ FC ปอร์โตเป็นแฟนพันธุ์แท้บาร์เซโลนาและเขาอยากเห็นลูกชายย้ายไปเล่นในลาลิกาสเปนด้วย นี้ดิอาซซัดไปแล้ว 13 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงเล่น 45 แมตช์ในทุกรายการของซีซั่นนี้ เป็นหนึ่งในผู้เล่น key man หลักสำคัญของลิเวอร์พูลและนักเตะเป็นแข้งที่สโมสรไม่ต้องการขาย รายงานข่าววันที่ 22 เมษายน 2567 ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ